สิมาแล้วว่าเหลียวลงไปยืนที่รี่อยู่
อืม
อืม
หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สี่
อ่า
โอ้หนึ่งสี่สี่สี่
อ่าครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะวันนี้เราเดินทางมาตามแนวทางพ่ออ่าหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะแนวทางงวดวันที่ สิบหกได้อพี่น้องเด้อเอาเราติดตามเลขฝัน แม่นๆจากคุณพ่อด้วยกันครับ
ครับคุณพ่อครับ
เออเออว่าจริงว่าจริง
อืมอ่าสวัสดีครับอ่าเอาวันนี้เรามาตามเลขความฝัน
ครับผม
เลขความฝันของคุณพ่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อันนี้เป็นฝัน
อ่า
ฝันล้วนๆของคุณพ่อนี่
เลขฝัน
ฝันว่าเพิ่นฝันน่ะจังไดล่ะ
เป็นยังไงพ่อ
งวดว่าหันมันมาตัวเนาะ
อ่า
โอ้
ออกรับกดแล้วพ่อออกตามหลังแล้ว
มื้อเจ้าไปแล้วดิ
ฮะ
มื้อเจ้าไปแล้วลงคลิปไปแล้วมาฝัน
ครับ
โอ้
มาแล้วขึ้นไปเทิงเฮียนเนี่ยแล้วสิลงเฮียนว่าซั่น
อืม
อยู่ใต้บันได บันไดโบราณนะเป็นขั้นเป็นขั้น
โอ
อืม
้
เงือกพ่อว่าอยู่สิงับเอาเสียกดึงมาว่าทันได้ดึงแล้วมันมาก่อนอ้ายนั่นล่ะ
อืม
โอ้
งับบันไดให้
อ่า
หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สี่
โอ้
โอ้
หนึ่งสี่สี่สี่ว่าซั่น
เออ
สามเทียเลย
โอ้ยบ่ออกเลยแหม
เออ
อืม
ไอ้เก่าน่ะวะติ
เอ้
อืม
ว่ามันสิออก
อืม
บ่ออก
เขาว่ามันคักแล้วบ่พ่อ
โอ้ย มันสิมีแต่ได้เอาเบิดแล้วสี่สี่กับหนึ่งสี่ลอตเตอรี่วะ
โอ
<laughs>
้
เอ้ย
อืม
แขนเป็นแขนเลยเตี้ย
เอ้ย
ห้องบอกเลยบอกพ่อหนึ่งสี่สี่สี่เตี้ย
หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สี่สามเที่ยวนี่
อ่า สามเทีย
โอ้บอกแต่สามเที่ยบัดบ่เอาสิมีสิพ่อ
เนาะ
อืม
ยินเต็มเต็มปานนั้นเตี้ย
แต่มาเคยออกน้ำก้นอยู่ดอก
นั่นแมน
อืม
ไม่เป็น
แปดเก้านี่ก็เอาน้ำกลเลย
แต่ว่างวดนี้ก็ฝัน ฝันเห็นผู้เฒ่า
ครับ
โอ้ยมันเพิ่นยังมันก็สิร้อยกว่าปีแล้วล่ะ
ว้าว
อืม
แต่เพิ่นเสียแล้ว
ครับ
ทั้งนั้นเอิ้นเอิ้นเพิ่นเอิ้นพ่อโต
โอ
อ่าพ่อ้ตู่พ่อโต
เออพ่อโตพ่อโตน่ะชื่อเราพ่อโตลี่
อืม
พ่อโตลี่
อืม
มาเพ้อเว่อเพ้อเว่อมาเอ้าพ่อโตนี่คือจังตายแต่โดนแล้วมันคือยังหนุ่มๆอยู่เพิ่นว่า
โอ
อืม้
เพ้อเว่อเพ้อเว่อมันไปนั่งอยู่เก้าอี้ปึ๊บโลด
ครับ
เข้ามาว่าซั่นไม่บ่เข้าแล้วเพิ่นเป็นคนอิทธิพลย้านเพิ่นแต่ใด
โอ้
ฝันเห็นยังย้านอยู่
อืม
ครับ
อืม
ขนาดความฝันกันยังย้านอยู่บ่ติ
เว้ย
อืม
คันว่าขาขาโลดเนาะ
โอ้อืม
ปืนเก้ามอมออยู่แอวเพิ่นสมัยนั้น
อ้อ
อ่า
บ่ออกจากเทีย
โอ้
กำนัน
อืม
ผู้ใหญ่บ้านย้านแล้วเบิดเนาะ
โอ้อืม
โอ้ย
อืม
บ่เข้าไปแล้ว
อืม
อ่า
ซาดหัวเมียขึ้นโอ้พอใจดีเป็นเก้า
อ่า
ฮะอะไรก็พ่อ
เป็นเก้า
เป็นเก้า
แม่น
อ่าผู้เฒ่านี่ผู้ดีเตี้ย้
โอ เห็นผู้เฒ่านี่
เฒ่าเลยแม่น
อืม
เก้าศูนย์กับเก้าสองเลย
อืม
เก้าศูนย์เก้าสอง
เลี้ยวไปนั่งเฮี้ยงกันลองซองอยู่สองคน
โอ้
อ่าเก่าๆเลยว่าพอ
แต่คนหนึ่งน่ะหนุ่ม
เต้เออ
ไม่ศูนย์เก้าสองคนตัวนี้ไหม
เออ
ก็ทั้งนั้นแล้วเก้าศูนย์เก้าสองเท่านั้นตัว
เออ
อืม
เป็นได้ศูนย์เก้าสองคนตัวนี้ที่มีอย่างนี้
อืม อืมเก้าศูนย์
อืม
เก้าสอง
เอาเดี๋ยว
อืมนั่งเฮี้ยงกันที่พอ
แม่นแล้วนั่งเก้าอี้ที่แต่เก้าอี้ไม้
ครับ
อืม
ผู้หนึ่งนั่งทั้งข้างเราแต่อายุอ่อนกว่าเรา
อืม
อืม
ว่า
อืม
สองคนนี่สิตีใส่หยังล่ะ
อืม
สองทันตัว
เออ
อืม
เก้าสอง
ครับ
เก้าศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสอง
อืม โอ
เออ้ สามตัวกับศูนย์เก้าสองแล้วพอเนาะ
แม่นกับตัวเก้าซีซียาถิ่ม
อืม โอ้อืมตัวนี้สำคัญบ่พ่อ
แม่นบอกค่าให้บ่ออกวันนี้แม่
อืม ที่มาออกน้ำกลนมันบ่
แม่นะนำย้ายบอกให้ซื้อซื้อเลข
อ่า
แปดเก้าน้ำข่อยในเด้อว่าซั่น
เออ
อ่า
เอ้ยบ่ได้ยินเลยล่ะเราได้สามหมื่นผลนี่ล่ะ
<laughs> โอ
งวดที่แล้วอ่ะ
้เพิ่นแปลได้
เออ
อืมเออ
สามหมื่น
เฮ้ยบ่จะเว้ามาซีซีนี่ล่ะ
เออ
อืมตัวเพิ่นมาบอกตัวใดก็พ่อ
ฮะ
หนึ่งสี่บอกคือยังไงก็
<laughs> หนึ่งหนึ่งสี่สี่
หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่
อ๋อหนึ่งหนึ่งกับสี่สี่
สามเที่ยผลนี้
อืม
หนึ่งสี่สี่สี่
อ่า
อืม
หนึ่งสี่สี่สี่
โอ้หนึ่งสี่สี่สี่อ่าหนึ่งสี่อืมกับสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่
แม่
อืมเอาสนะเอาลงไปเปิดรถไปอืมอืมตัวนี้ตัวที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
ตาม
โอ้คนติดตามหลายอยู่เนาะ
ครับผมอืมอืม
ไว้
หืมเห็นไหมครับ
พ่อใหญ่ตาทิพย์ต้นเห็นว่าซั่น
ที่
โอ้
ไป
อืม
บ้านอีหยังล่ะพูดงอน
<laughs>
อ่า
ไปสุดถอดเฮียนเขาคุณ
อ่า
ครับ
เฮียนกวมสร้างป่วยเบิดเฮียนเลยไปสุดถอดให้เขาคนเลยมาเอา
อืม
อ่า
พ่อใหญ่ตาทิพย์ต้นเห็นเพิ่นว่า
อ่า
เออ <laughs> หูเบิดเลยบ่พ่อ
เออเจ้าเบิ่งน้ำไผล่ะ
อ่า
น้ำพ่อใหญ่สวัยว่าซั่น
อ่า
ไว้เบิ่งสู่ซ่องได้แหม
เออ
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 ซ่องไหนแน่เจ้าลง
เออ
พ่อใหญ่จันแหลพ่อใหญ่สวัย
เออ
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 มหาแห้งว่าซั่นดอก
ครับอืม
ครับผม
โอ้มหาแห้งเขาก็เห็นเพิ่นว่า
โอ้เบิ่ง
อืม
หาลงคนเออ
อยู่อืมครับคนคนเบิ่งอยู่เนาะอืมนำนะครับผม
อ่า อืม
โอ้เราบอกเลขถูกตัวนี้ว่าซั่น
เออ
อ่า
อ๋อ
อ่า ไปทางไหนคนกระทักเด้
อืม
ก็เลยไปสวดน้ำมนต์สุขันสุนทร
ครับ
มันเป็น จังไดล่ะ
อืม
สิตีเป็นเก้าหรือหก
อ่า
สองนี่ชัดอยู่
โอ้
โอ้
มันกับตัวเดียวก็ของพ่อเก้าสองเนี่ย
แม่น
หกสองเก้าสองโอ้อย่าเกือบลืมตัวนี้เนาะ
อืม อ่า
หกสอง
มันเป็นขันหันไปทางเหนือเป็นเก้าเนาะ
อ่า
หันทางหนึ่งเป็นหก
อ่า
ครับ
ไม่แน่เนาะขันน้ำมนต์เนาะ
ครับผม
อ่า
อืมเห็นว่าได้ได้ตัวนี้มา อ๋อ เกือบลืมเอาหัวลงตัวนี้ ตัวทั้งหน้าก็ได้
อืม
เอาเอาหัวลงเอาตัวครับ
อืม
อืมเขียนน้อยๆไว้ให้เนาะอืม
อืม
แม่นคือสิ คือสิบ่พลาดดอกคือ
ครับผม
อืม
อืม
อาจฝันเป็นปัญหามักเที่ยวคันบอกมันบอกน่ะ
เออ
อ่า
หามันนี่นำว่าสั่น
<laughs>
อืม
บอกคักบอกแน่ว่าติ
แม่น
หนึ่งหนึ่งสี่สี่พร้อมกันนะ
จังไดสิมาแล้วว่าเหลียวลงไปยืนที่รี่อยู่
อืม
อืม
หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สี่หนึ่งสี่สี่สี่
อ่า
โอ้หนึ่งสี่สี่สี่
เสด็จของเมียขึ้นว้าย้
โอ
บ่ซื้อก็เป็นที่ว่าเท่านั้นฝัน
<laughs>
บ่ออก
เลยซื้อจักสิว่าจั่งใดเด้อเตี้ย
แม่น โอ้ยแต่เก่ามันเคยออกน้ำคนอยู่ดอก
อืม อ่า
อืม เนาะกันไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่นงวดศูนย์สองก็ว่าศูนย์สองเด้อ
อืมผู้เก่านี่ละ
ครับ
บ่ออกแม่น แล้วก็ ไปออกน้ำคน
อ่า
งวดนั้นบ่ออก
อืมครับ
อ่า
อันนี้โดดๆมาทีนึงว่าติ
แม่น
อืม
มันบ่ได้ออกไปขามไปร้ายดอกออกน้ำคนงวดรุ่นนั่นล่ะ
อ่า
เออ
เฮาเผลอเด้
ครับอืม
อืม
ครับ เอฟ ซี ครับผมของคุณพ่อ นะครับเนาะที่จริงบ่หลายดอกครับเอาตัวเก่ามาใส่
อืม
มันก็ได้ส่งหลาย
อ่าไม่แน่
แม่น
อืมค่าค่ามันมานำที่หลังอีก
มีบนมีล่าง อืม อืม
ว่าพ้นใจนะก็หนึ่งสี่สี่แล้ว
โอ
อื้ม
พ่อก็ได้ติ
แม่น สิมาหนึ่งสี่สี่สี่นี่มาตัวผู้ที่ว่าซั่น
เออ
อ่า
บ่ซื้อซื้อหนึ่งสี่สี่บ่ออก
โอ้ ตามหลังงวดนี้ละ
อืม
ไม่แน่
พ่อใหญ่ก็นั่งให้เห็นเธอเลยเห็นเขามาเขามาว่าซั่นบ่เข้าแล้วย่านเพิ่นจะได้นะ
โอ
โอ้
ตาน้อยๆพ่อก็ย้าน
้
รวยย่านแล้วเนาะเรา
โอ
อืม
นักเลง้เนาะ
อืม
เอานักเลงเตี้ย
อืม เห็นว่า
ไปทางไหนนี่ สมัยตะกี้
ครับ
อ่า
เป็นบ่าวอายุสิบเจ็ด สิบแปด
อืม
เฮ้ยติงบ่ได้แล้วย่านเรา
โอ
เราไป
้
อ่าพี่น้องเนาะจะสรุปให้ได้พี่น้องเนาะสำหรับแนวทางหมอดูเทวดาหรือว่าหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะก็คือเลขฝันเพิ่นตีให้ก็คือเก้าศูนย์เก้าสอง สามตัวศูนย์เก้าสองและต่อตามเลขเดิม เนาะก็คือหนึ่งหนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่ นะพี่น้องเนาะให้เป็นแนวทาง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับ ในกับทีมงานทางช่อง เนาะพี่น้อง เนาะอ่าสรุปให้ครับผมเนาะ สำหรับแนวทางหมอดูครับ อ่า อ่าสรุปให้ได้พี่น้องเด้อ แคปหน้าจอครับผมเลขฝัน เนาะพี่น้องก็พิจารณาเอาคนฝันเห็น พ่อกับนั่นเก่า อ่า มาหา เนาะแล้วก็เพิ่นก็เลยแปลให้ก็ตามความฝันแหละพี่น้องเนาะก็คือ อ่านี่แหละศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้าสองครับผม